สวัสดีครับนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 กับคุณครูทศพรนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของเศษเกินและจำนวนคละนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราได้ทบทวนในเรื่องของชนิดและเศษส่วนกันไปแล้ว นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าเศษส่วนมีกี่ชนิด ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของเศษเกินและจำนวนคละ นักเรียนทราบไหมครับว่าเศษเกินและจำนวนคละมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าใครยังจำไม่ได้ หรือได้หลงลืมไปแล้วนั้น เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษเกินและก็จำนวนคละนะครับนักเรียน รู้ไหมครับว่าเศษเกินและก็จำนวนคละเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร จากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่าครูเนี่ยมีกระดาษอยู่3แผ่น ที่เป็นแผ่นเต็มๆและก็มีกระดาษที่เป็นครึ่งหนึ่งของกระดาษทั้ง3แผ่นนี้อยู่ นักเรียนลองจินตนาการพร้อมกับครูนะครับว่านักเรียนมีกระดาษสีชมพูอยู่3แผ่น ที่เป็นกระดาษเต็มแผ่นสมมตินักเรียนมี A4 อะครับนักเรียน A4 อยู่3แผ่น และนักเรียนก็มีกระดาษ A4 ที่แบ่งครึ่ง อยู่อีกครึ่งแผ่น ถ้าครูถามว่ากระดาษทั้งหมดเนี่ย มีอยู่เท่าไหร่ นักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมครับ นักเรียนก็อาจจะตอบได้ว่ากระดาษเนี่ยมีทั้งหมด3เศษ1ส่วน2ซึ่งนั่นก็หมายความว่า กระดาษเนี่ยมีอยู่3แผ่นกับอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งเราก็สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า3เศษ1ส่วน2นะครับยังจำวิธีการอ่านได้ไหมครับว่าเราอ่านว่า3เศษ1ส่วน2ถ้าสมมุติว่า ครูนำกระดาษ3แผ่นเนี่ย เอามาแบ่ง ให้เป็นครึ่งหนึ่งให้เท่ากับ ครึ่งหนึ่งที่ครูมีเหลืออยู่ นั่นหมายความว่า กระดาษ นะครับกระดาษที่ครูแบ่งครึ่งเนี่ย มันก็คือ3เท่าเดิมนั่นเองจะเห็นได้ว่า กระดาษตัวนี้ มีเท่ากับหมดเลย3แผ่น แต่ครูแค่แบ่งตรงนี้ เป็นครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่ง แบ่งครึ่งนี้ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็มีครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมลูก จากสิ่งที่ครูได้ แสดงให้นักเรียนเห็นเนี่ย แสดงให้เห็นว่า3ตัวนี้ มันมาจากการที่เราเอา1ส่วน2ทั้งหมด6จำนวนเนี่ยมารวมกัน สมมุติง่ายๆครับนักเรียนถ้านักเรียนเอากระดาษ ทั้ง3แผ่นนะครับครึ่ง ลองตอบครูสิครับว่า นักเรียนจะมีกระดาษ ครึ่งๆอย่างเงี้ยอยู่กี่แผ่น ถูกต้องครับมี6แผ่น มันก็หมายความว่านักเรียนเนี่ยมีกระดาษ ครึ่งหนึ่งอยู่6ส่วน2ซึ่งมันก็ได้3ไหมนักเรียน แต่นักเรียนอย่าลืมว่ายังมีเหลืออีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมลูกยังมีเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก็แปลว่าอีกครึ่งเนี้ย ถูกเอามารวมกับ6ส่วน2ก็จะได้เป็น7ส่วน2นักเรียนลองคิดสิครับว่า3เศษ1ส่วน2และ7ส่วน2เนี่ยมีค่าเท่ากันหรือไม่ ตอนนี้ นักเรียนอาจตอบครูไม่ได้ แต่ครูกำลังจะบอกนักเรียนว่าทั้งสองจำนวนเนี้ยมีค่าเท่ากันครับ เราก็จะบอกได้ว่า3เศษ1ส่วน2ซึ่งเป็นจำนวนคละ และ7ส่วน2นี้มีค่าเท่ากัน เรากำลังจะบอกว่า เราสามารถเปลี่ยนจำนวนคละหรือเขียนจำนวนคละเนี่ยให้กลายเป็นเศษเกินได้ และเราก็สามารถเขียนเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละได้เช่นกัน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าแล้วเราจะเขียนจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินได้อย่างไร และเราจะเขียนเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละได้อย่างไร เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ การเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับถ้านักเรียนยังจำวิธีการได้ในตอนป .4 นะครับ สมมุติว่าครูมีตัวอย่างเช่น3เศษ1ส่วน2เราจะเปลี่ยน3เศษ1ส่วน2ให้กลายเป็นเศษเกิน ขั้นที่1นะครับเราก็จะนำจำนวนหน้านะครับจำนวนที่อยู่ข้างหน้านะครับครูขอเรียกมันว่าจำนวนนับนะ เอามาคูณกับตัวส่วน ตัวส่วนก็คือตัวล่างอะนะ หรือเราจะเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนนับก็ได้ในตอนป .4 เราเรียนมาแล้วนะครับว่าการคูณกันสามารถสลับที่กันได้ นะครับเราก็จะได้ว่า3คูณ2เท่ากับ6หรือ2คูณ3เท่ากับ6ในที่นี้นะครับครูขออนุญาตให้นักเรียนนะครับจำแค่ว่านำ ตัวหน้าคูณตัวล่าง มันก็จะกลายเป็นหน้าคูณล่าง นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาผลคูณของเราเนี่ยไปบวกกับตัวเศษ นั่นก็คือ1ถูกไหม เราก็จะได้ หน้าคูณล่างคูณขออภัยครับหน้าคูณล่างบวกบน หน้าคูณล่างบวกบน นะครับก็เป็น6บวก1เท่ากับ7นั่นเองนะครับ6บวก1เท่ากับ7นั่นเองหลังจากนั้นนะครับเราจะประกอบร่างกัน ในการประกอบร่างเนี่ย สิ่งที่เราคิดคำนวณมาในขั้นที่1และขั้นที่2ตัวนี้ได้เป็นผลสำเร็จมาเป็น7เนี่ยนั่นคือตัวเศษของเศษเกินนะครับส่วนตัวส่วนเนี่ย มาจากไหนก็มาจากตัวส่วนตั้งต้นของโจทย์นั่นก็คือ2นะครับเราก็จะได้คำตอบเป็น7ส่วน2เพราะฉะนั้นนะครับ3เศษ1ส่วน2สามารถเขียนเป็นเศษเกินได้เป็น7ส่วน2นะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างนะครับจาก เอกสารประกอบการเรียนนะครับนักเรียนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนักเรียนสามารถนำเอกสารวิชาคณิตศาสตร์นะครับมาดูในใบงานชุดที่2ได้นะครับ ครูขอสรุปอย่างนี้ครับการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการนำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับแล้วนำผลคูณไปบวกกับตัวเศษโดยที่ตัวส่วนยังคงเดิมนะครับ นั่นคืออะไรนั่นคือจำนวนนับคูณตัวเศษบวกด้วยตัวเศษส่วนด้วยตัวส่วนตั้งต้นที่โจทย์ให้มาหรือใครจะจำว่าจำนวนนับ นะครับตัวนั้นนี่คือหน้าใช่ไหมคูณกับ ล่าง แล้วบวกกับ บนส่วนด้วยตัวส่วนตั้งต้นเองนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างกันนะครับผม ตัวอย่างนะครับจงเขียน4เศษ2ส่วน3ในรูปเศษเกินนะครับเริ่มแรกนะครับครูก็พิจารณา4เศษ2ส่วน3เนี่ยหน้าคือเลขอะไรครับนักเรียนหน้าก็คือเลข4 4เอามาคูณ3นะครับแล้วก็บวกกับใครครับนักเรียนบวกกับเศษก็คือ2ส่วนด้วยส่วนตั้งต้น ก็คือ3สังเกตตามครูนะครับสังเกตเมาส์ตามครูเศษก็คือ3นะครับ4คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ 12นะครับ4คูณ3เป็น12บวกกับอีก2นะครับส่วน3ก็ยังคงเดิมนะครับ12บวก2ก็กลายเป็น14ส่วน3นะครับเราก็จะสามารถตอบได้ว่า4เศษ2ส่วน3เนี่ยสามารถเขียนในรูปเศษเกินได้เป็น14ส่วน3นั่นเอง นะครับ ถ้านักเรียนดูถึงตอนนี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดนะครับจากใบงานชุดที่2ได้เลยนะครับ ต่อมาครับครูก็จะพานักเรียนนะครับเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละนะครับการเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละเนี่ยก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะครับทีนี้ สิ่งที่ครูจะเน้นย้ำนักเรียนนะครับก็คือในเรื่องของการท่องสูตรคูณนะครับการท่องสูตรคูณเนี่ยเป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้อง จำให้ได้นะครับเพราะว่าในการเรียนนะครับในระดับชั้นป .5 เนี่ย สูตรคูณเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าเราจะใช้บ่อยมากในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะครับถ้านักเรียนเนี่ย ท่องสูตรคูณได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยสักแม่2ถึง12ก็ดีเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถทำโจทย์ นะครับปัญหาในทุกๆข้อนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่ มีความสามารถนะครับเก่งนะครับในเรื่องของสูตรคูณอาจจะท่องถึงแม่25นะครับครูก็ไม่ว่าอะไรก็ถือว่านักเรียนนะครับเก่งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ยัง ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ยังแบบว่าต้องฝึกฝนอีกสักนิดนึงเนี่ยครูก็ขอให้นำแค่แม่12ก็พอแล้วนะครับก็อยากให้ท่องกันได้นะครับหวังว่า ในช่วงนักเรียนที่กลับมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถที่จะท่องสูตรคูณตั้งแต่แม่2ถึง12ได้คล่องนะครับ ในการเขียนเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับครูก็จะต้องใช้ในเรื่องของสูตรคูณเหมือนกันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ7ส่วน2เนี่ยเราจะเขียนเป็นจำนวนคละได้อย่างไรนะครับเริ่มต้นครับนักเรียนครับเราจะเอาตัวส่วนไปหาตัวเศษ ตัวส่วนไปหาตัวเศษหมายความว่าไงครับ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะถ้าครูบอกว่าเอาตัวส่วนไปหาตัวเศษหมายความว่าตัวส่วนจะเป็นตัวหารและตัวเศษจะเป็นตัวตั้ง นะครับตัวส่วนจะเป็นตัวหารนะครับและตัวเศษจะเป็นตัวตั้งเราก็เขียนได้ว่า7หารด้วย2 7หารด้วย2เราก็ท่องแม่2ครับ2 0 0 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8ซึ่งมันเกินใช่ไหมเราก็ใช้แค่2คูณ3ได้6เอา7ตั้งลบด้วย1ก็เหลือแค่ 1เพราะฉะนั้นคำตอบในการหาร7หารด้วย2ก็คือ3เศษ1นะครับผลหารนะครับจะเป็นจำนวนนับนะครับที่อยู่ข้างหน้าจำนวนคละนักเรียนจำได้ไหมครับว่าจำนวนคละจะประกอบไปด้วย จำนวนนับแล้วก็เศษส่วนแท้ที่เขียนติดกันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเลข3เนี่ยจะเป็นจำนวนที่อยู่ข้างหน้าส่วนเศษ ที่เหลือ นะครับที่ จากการหารตัวเนี้ยมันจะมาเป็นตัวเศษส่วนตัวส่วนเนี่ยโจทย์กำหนดมาเป็นเท่าไหร่ก็เป็นตัวนั้นนะครับเราก็จะเขียนได้ว่า3เศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นนะครับ7ส่วน2ก็จะเขียนเป็นจำนวนคละได้เป็น3เศษ1ส่วน2นั่นเอง ทีนี้นะครับในเรื่องของการเขียนเศษเกินในรูปของจำนวนคละเนี่ย จะอยู่ในใบงานชุดที่3นะครับนักเรียนที่เรียนอยู่ในวิดีโอตอนนี้นะครับก็เปิดตามคุณครูไปได้เลยนะครับว่าการเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละเนี่ยเราจะสามารถทำได้โดยการนำตัวส่วนไปหารตัวเศษโดยที่ตัวเศษ จะเป็นตัวตั้งและตัวส่วนเป็นตัวหารซึ่งผลหารที่ได้นะครับก็จะเป็นจำนวนนับนะครับและก็เศษที่เหลือจากการหารจะเป็นตัวเศษส่วนตัวส่วนเนี่ยคงเดิม นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจจากตัวอย่างที่แล้วนะครับเราลองมาดูตัวอย่างนี้กันต่อเลยนะครับ เทคนิคของครูก็คือนำตัวเศษตัวเศษก็จะเป็นตัวตั้งนะครับหารด้วยตัวส่วนซึ่งคำตอบ ที่จะเขียนเป็นจำนวนคละนะครับผลลัพธ์ตัวนี้คืออะไรผลลัพธ์จากการหาร2อันนี้ นะครับนี่คือจำนวนนับส่วนเศษส่วนแท้ที่อยู่ข้างหลัง ตัวนี้จะเกิดจากเศษที่ได้จากการหารนะครับส่วนด้วยตัวส่วนนะ ตัวอย่างครับนักเรียนจงเขียน25ส่วน11เศษ25ส่วน11ในรูปของจำนวนคละนะครับ เริ่มแรกครับครูก็นำ25นะครับไปหารด้วย11นะครับคำตอบของครูก็คือ2เศษ3อ่ะมาจากไหน นะครับเราก็นำ11นะครับไปหาร25นะครับก็ท่องแม่11ครับ11 0 0 11 1 11 11 2 22นะครับถ้า11 3 33มันเกินใช่ไหมนะครับเราก็แค่เอาแค่2ครั้ง นะครับใน22นะครับแล้วก็นำ25ตาลบด้วย22ก็เหลือ3ซึ่ง3ก็เลยเป็นเศษ นะครับดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า25ส่วน11เนี่ยสามารถเขียนรูปจำนวนคละได้เป็น2เศษ3ส่วน11นะครับตัวที่2มาจากไหน2ก็คือ คำตอบหรือผลลัพธ์ของการหารนั้นนะครับ3ก็คือเศษที่ได้จากการหารส่วนตัวส่วนก็คือ11นะครับซึ่งโจทย์ก็คือ11นะครับจำนวนคละก็คือ11เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นการอธิบายในเรื่องของการเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินและการเขียนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับครูก็หวังว่านักเรียนนะครับก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดนะครับจากใบงานชุดที่2แล้วก็ใบงานชุดที่3ได้นะครับหากนักเรียนเนี่ยมีข้อสงสัยก็สามารถถามเข้ามาในช่องทางไลน์ก็ได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนคงจะ นำความรู้ที่ได้นะครับไป ปรับใช้และก็อย่าหลงลืมในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องใช้นะครับในการ ทำหรือการกระทำหลายอย่างในเรื่องของเศษส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนหรือการแก้โจทย์หารต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ